พร้อมนะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะไมกี
สวัสดีค้รับ
อ่าเป็นไงบ้างวันนี้งานเปิดตัวคอลเลคชันใหม่ของเรา
ตื่นเต้นมากๆครับผม ดีใจมากๆครับ ได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วนะครับ
ตัวแรกเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับผม คือก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวบาโอจิ
เห็นว่าเรามีคอลเลคชันเนี้ยค่ะเรามีส่วนร่วมที่จะเลือกให้กับแฟนๆของเราด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นเป็นเอ
เป็นไห่
อเรียกว่า ไมกี้ Collection ครับผมของทางบาโอจิคือเขาก็มีให้ผมได้มีส่วนร่วมในการเลือกรองเท้าด้วยว่ารองเท้าคู่ไหนจะได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ ไมกี้ Collection ครับผม
ตอนที่เขาติดต่อมาถึงเราเรารู้สึกไงบ้างตอนนั้น
ตอนที่ติดต่อมาเหรอครับ <laughs> ก็เหมือนที่ผมพูดไปบนเวทีเลยคือตอนแรกงงๆก่อน งงว่าแบบเฮ้ยผมแบบเขาเห็นอะไรในตัวผมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็น่าจะเป็นเพราะความเท่าที่คุยกันนะครับผมได้เป็นความขี้เล่นความสนุกสนานความร่าเริงแล้วผมเป็นคนที่ชอบทำอะไรใหม่ๆชอบลองอะไรใหม่ๆแล้วผมก็จะจริงจังก็เต็มที่กับทุกอย่างที่ได้รับมอบหมายมาครับผมก็จะเป็นรูปแบบของคนรุ่นใหม่ที่น่าจะโดนใจบาโอจิครับ
โดยส่วนตัวแล้วสำหรับไมกี้อะค่ะว่าอย่าง บาโอจิเนี่ยรุ่นไหนที่เหมาะกับสไตล์ของเรามากที่สุดคิดว่า
ทุกรุ่น
เออ
ได้ไหมฮะ บาโอจิก็คือเอาพระเอกของงานวันนี้เลยครับผมรุ่น
ได้
Neon Orange ครับคือเป็นทางบาโอจิเนี่ยเขาดีไซน์รองเท้าอันนี้มาเพื่อผมโดยเฉพาะเลยก็คือว่าผมมาชอบสีส้มอยู่แล้ว
อืม
แล้วเขาก็เลยมีการเอาปรับแบบสไตล์มาใส่สีที่ผมชอบลงไปด้วยครับผมแล้วก็เป็นรุ่น Limited Edition นะครับ
เราได้มีส่วนร่วมในการออกแบบรุ่นนี้ยังไงบ้าง
อืม มีครับผมก็คือ
ไหนเล่าซิยังไง
เป็นสีที่ผมชอบนี่แหละ
อ่าเป็นการเลือกสีเองเลยเนาะ
ใช่
อ่ะถามถึงบรรยากาศวันนี้หน่อยแบบแฟนๆมาเยอะมากเลย
ก็ขอบคุณขอบคุณทุกๆคนที่มาให้กำลังใจผมแล้วก็มาเชียร์ผมคอยสนับสนุนผมมาตลอดขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณทุกคนเลยครับได้รับความรักเต็มเต็มเปี่ยม
ได้เห็นออกมาแล้วแบบแฟนๆเยอะมากขนาดนี้แบบรู้สึกยังไงบ้างเพราะว่าเหมือนเขาก็ support เราเต็มที่เพื่องานเปิดตัวครั้งนี้
ดีใจครับผมดีใจดีใจที่ยังแบบยังรักยังคอย support กันมาตลอดอาจจะไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เจอกันแบบรวมกันใหญ่ขนาดนี้บ่อยครั้งมากก็ครั้งนี้ก็แบบมากันเยอะมากจริงๆก็ขอบคุณนะขอบคุณทุกคนที่คอย support แล้วก็ขอบคุณทางโมจิเช่นกันครับที่ตั้งใจจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อให้ผมได้เจอกับทุกๆคนครับ
งั้นเรามาถามถึงคอนเสิร์ตใจของเราบ้างดีกว่าเป็นไง คะ
Fan Con After Party
แฟนคอน ถึงไหนแล้ว
อยู่ในกระบวนการซ้อมครับมีเซอร์ไพรส์เตรียมไว้ให้คนดูเต็มเยอะแยะมากมายเลย
แย้มๆนิดนึงสิว่ามันมีอะไรพิเศษบ้างสำหรับตัวไมกี้ในในงาน
spoil แล้ว
เออ spoil นิดนึงได้ไหม
ถ้า spoil ก็จะไม่สนุกอะสิ
เอ้าแล้วมันก็ต้องมี spoil ไง
แต่ทางทีมงานทางนักแสดงนี่เตรียม moment แบบว่า เสิร์ฟแฟนๆ ครบแน่นอนครับผมเป็นการส่งท้ายตัวละครกลับคืนสู่นิยายเป็นครั้งสุดท้ายแล้วครับผมดวงใจเทวพรหม
อ่ะแล้วเป็นไงบ้างคะกับการที่แบบแฟนๆให้การตอบรับเรียกว่าเปิดจองบัตรปุ๊บเต็มเลยอ่ะ
ตื่นเต้นครับผม
รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างที่แบบเออ
รู้สึก รู้สึกสั่น
สั่นเลยเหรอ
<laughs> สั่นกลัว <laughs> ไม่ใช่คือก็ก็จริงๆเป็นความรู้สึกดีๆนี่แหละครับผมขอบคุณที่คอย support กันแล้วก็ถ้าเกิดว่ายังคิดถึงฉัตรเกล้าอยู่ก็ ย้อนกลับมาดูละครได้นะ
มันแอบกดดันมาเพราะว่าแบบ พอแฟนๆตอบรับมาดีขนาดนี้แบบเอ้าโชว์เรามันจะต้องแบบยิ่งใหญ่อะไรเพิ่มมากขึ้นด้วยหรือเปล่า
ไม่ไม่ได้แอบกดดันไม่ได้อะไรเลยครับผมเพราะว่า energy ที่แฟนๆมอบให้ผมนี่คือ energy แห่งความรัก
เออ เราก็เอาเตรียม
ใช่ครับ
energy ไปสู้แฟนๆเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ ผมก็รับ energy รักนั้นมาแล้วผมก็จะมอบความสุขคืนกลับให้ทุกคนครับ
แล้วสำหรับผลงานอื่นๆต่อไปล่ะมีอะไรบ้าง
ผลงานให้ฝากผลงานใช่ไหมครับ
ยังหมายถึงพูดถึงงานชิ้นอื่นๆ
อ๋อยังเหรอ
เออ
ก็ใกล้ๆนี้นะครับ เทวพรหม after party
อ๋ออย่างอื่นสิ
อย่างอื่นเหรอผมตื่นเต้นกับงานนี้มากเลยอ่ะ แต่ก็มีครับผมมีอ่าพรชีวันก็ยังไม่จบเนาะแล้วก็มีสิ้นปีครับผมไม่แน่ใจว่าจะมีละครใหม่มาให้ทุกคนได้รับชมกันหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าชื่อหวานรักต้องห้ามหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับผมสิ้นปีนี้เร็วๆนี้แน่นอนครับ
สุดท้ายแล้วให้ฝากผลงานแล้วก็ฝากผลงานอีก
ฝาก
ฝากคอลเลกชันของเราดีกว่า
โอเคครับผมก็ ฝากบาโอจิไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนนะครับผมผมก็เป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่แล้วกันอยากให้คนรุ่นใหม่ได้รู้จักกับบาโอจิเยอะขึ้นครับผมขอบคุณทางบาโอจิที่มอบโอกาสนี้ให้ผมแล้วก็จัดงานครั้งนี้ขึ้นมาให้ผมได้เจอกับทุกๆคนในวันนี้นะครับผมแล้วก็ฝากผลงานของผมด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอแอบถามอีกนิดนึงที่หนูได้รางวัลได้รางวัลลูกกตัญญูอยากอยากให้พูดถึงตรงนี้หน่อย
ครับผม อ๋อครับ พูดถึงรางวัลลูกกตัญญูใช่ไหมผมเป็นรางวัลที่ผมภูมิใจมากๆครับก็เอาจริงๆเป็นรางวัลที่แบบ
ใช่
เอ่อเป็นผมมองงี้ดีกว่าคือผมเองอ่ะผมดีใจมากๆที่ได้รับรางวัลนี้และภูมิใจมากๆเหมือนกันก็ทั้งคุณพ่อคุณแม่เวลาที่ตอนที่เขารู้ว่าผมได้รับรางวัลนี้เขาก็ภูมิใจมากๆเขาก็ดีใจมากๆเป็นเป็นรางวัลที่แบบ ทรงคุณค่ากับผมมากๆแล้วก็อยากจะเป็นตัวแทนของลูกๆทุกๆคนครับผมเป็นตัวแทน บอกรักแม่ครับผม ก็ผ่านมาแล้วนะครับวันแม่แต่ว่าเราไม่ได้บอกรักแม่แค่วันแม่นะครับวันแม่มีได้ทุกวัน ครับผม ขอบคุณมากครับ
Welcome to Star Society.